นะครับ มาตอบอีก part สองนะครับ เราจะมา เอา brick geometry ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรง pattern ของเรา เพราะฉะนั้นผมจะไปเอาตัว ตัว brick geometry กับตัว reference box มานะครับ ตัว component ที่เราจะใช้นะครับ เป็นตัว ไปที่ตัว transform นะครับ morph แล้วก็ box morph นะครับ ตัวนี้ อันดับแรก geometry นะครับ ก็ base geometry ของเราเป็นตัวนี้ คือ box ตัว brick geometry reference นะครับ ก็เป็น reference box ตัวนี้ ส่วน target เนี่ย ก็เป็นตัว target surface ของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องทำเป็น surface ตรงนี้ให้เป็น box ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่งเป็น ตัว surface box นะครับ ตัวนี้ surface จิ้มเข้าไปนะครับ domain ก็ domain ตรงนี้แหละครับ จิ้มเข้าไปได้เลย ส่วน height นะครับ ก็เป็นหนึ่งถูกป่ะครับ ประมาณนี้ไปแล้วกัน อ่ะ เพราะฉะนั้นประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ หรือจะใส่เป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้ครับ แล้วแต่ อ่า ก็คือแล้วแต่ความหนาของเราที่เราต้องการครับ ก็เป็นหนึ่งก่อนละกัน แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ตัว target นะครับ ปึ๊บ อ่า อ่า นิดนานนิดนึงนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าตัวเอียงๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไปทางข้างหน้าเหมือนอย่างที่ brick ที่เราต้องการหรอกครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าเนื่องจากตัว reference box ตรงเนี้ย อาจจะ ไม่ตรงกับตัว ตัว reference box ตรงนี้นะครับ ลำดับจุดอะไรพวกเนี้ยครับ ถ้าเกิดเราใช้คำสั่งตัว debrep ดูนะครับ ไปที่ตัว surface นะครับ debrep ผมจะเรียกออกมาอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ flatten ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ผมจะใช้ตัว นะครับ point list เรียกดูนะครับ ว่าจุดมันเรียง เพราะตรงนี้ point มันเรียงหน้าตาไงอยู่ ปิดให้หมดเลยแล้วกัน อ่าอันนี้คือกล่องหน้าตาจุดเรียงหน้าตาอย่างนี้ดูครับ แล้วถ้าเกิดเราไปดูของอีกตัว reference box ของเราเนี่ย จุดมันเรียงกันเหมือนกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเทียบกับตัวไปที่ ตัว surface นะครับ ถ้าเกิดเราสร้าง center box ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วเราใช้คำสั่งตัว deconstruct web เนี่ยครับ ดูจุดนะครับ จุดมันจะเรียงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย เราต้องทำให้ตัว box อันหนึงนะครับ เรียงจุดเรียงหน้าตาอย่างนี้ ถ้างั้นผมจะขอวาดไอ้ตรงนี้ไปบน canvas ของเราก่อนนะครับ วาดกล่องขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ สาม เจ็ด สี่ ห้า หก สอง แล้วก็หนึ่งถูกป่ะครับ อันนี้คือบล็อกที่เราต้องเปลี่ยนให้ไอตัว ตรงเนี้ยเป็นไปตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ระเบิดตรงนี้มาแล้วเนี่ย เราจะใช้คำสั่ง list item นะครับ ผมเปิดอันนี้เก็บไว้ก่อน เสร็จปุ๊บ เราก็ จะเลือกจุดทั้งหมดนะครับ เราก็จะซูมเข้าไปแล้วก็บุกให้ครบนะครับ มันมีกี่จุดเอ่ยแปดจุดถูกป่ะครับศูนย์ถึงเจ็ดนะครับ ก็จะเนี่ยครับ เท่านี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะสร้างกล่องขึ้นมาโดยใช้จุดทั้งหมด แปด จุดนะครับ เราจะไปที่ตัว transform แล้วก็ twisted box นะครับ อ่า เพื่อเราจะต้องเปลี่ยนตัว target box หรือตัว twisted box ของเราเนี่ยให้เป็นเรียงเรียงตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ เราจะไปดูตัวที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ คือตัวนี้ศูนย์นะครับศูนย์คือศูนย์ตำแหน่งเดิมนะครับ ผมจะจิ้มแอดศูนย์ไปที่ corner A เหมือนเดิม ต่อไปนะครับ ตัวหนึ่ง หนึ่งเหมือนเดิมถูกไหมครับ แล้วก็สอง สองต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสี่เนี่ยจะต้องไปเป็นสอง สี่จะไปที่สอง ห้าจะไปเป็นที่สามถูกป่ะห้ากับสาม แล้วก็สี่นะครับสี่คือสาม สามจะจิ้มไปที่สี่ แล้วก็ห้าจะเป็นสองนะครับสองก็ไปเป็นห้า หกก็ไปเป็นเจ็ดนะครับ ส่วนเจ็ด ตัวนี้ อ่ะเจ็ด เจ็ดคือตัวมุมมุมอ่ามุมนี้ถูกครับเจ็ดก็จะไปเป็นหก อ่า ถูกไหมเอ่ยเจ็ดนะครับเจ็ดจะไปเป็นหกส่วนหกตรงนี้จะไปเป็นเจ็ดโอเคตามนี้นะครับ เมื่อเราได้ตัว twisted box ใหม่แล้วนะครับเราก็จะเนี่ยครับ ไอตัว reference ตัว target อ่าตัว reference เนี่ยเราจิ้มเข้าไปแทน เราก็ดู box morph ที่เกิดขึ้นนะครับ ยังไม่ใช่นะครับ เราจะทำกับไอตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากไอตัว ตัว target นะครับ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ผมจิ้มผิด แป๊บนึงนะครับ ไอตัวนี้เราจะใช้ตรงนี้ถูกครับ เป็น list อ่า เสื้อสร้าง อันนี้ อ่า โอเค เราจะ แต่อันนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ตัวอันนี้ละ เราจะใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะไม่เลือกออกมาอันเดียวถูกป่ะครับ เราจะใช้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะ จิ้ม twisted box ลงไปตรงนี้เพื่อสร้างตัวกล่องตรงนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ จะลบนี้ไปมันเริ่มช้าละ โอเค ส่วน reference นะครับ ผมจะลองใช้อันเดิมดูคือ reference box ตัวนี้ อ่า แล้วส่วน target เนี่ย เราจะใช้ twisted box อันใหม่ คือตัวนี้ ปึ๊บ อ่า จะเห็นได้ว่ามันเป็นตามที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่า นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราก็ลบทิ้งไปได้เลย สรุปอีกนิดนึงนะครับ ก็เราจะทำสร้าง Twisted Box มาก่อน แล้วเราก็จะระเบิดมันนะครับ โดยใช้ Deconstruct Web เพื่อเลือกจุดออกมาทั้งหมด แปด จุด แล้วเราจะมาสร้างตัว Twisted Box อันใหม่นะครับ เพื่อให้มันเรียงตัวตามนี้ ไม่งั้นมันก็จะหมุนผิดทิศผิดทางนะครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง box morph เพื่อ morph ทั้งหมดเนี่ยเข้าไป แล้วผมก็จะเรียก component web ออกมานะครับ เพื่อปักหมุดมัน ชื่อว่า brick facade นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูรูปเขานะครับ ตัวที่โดนตัดโดยนะครับ ตัวที่โดนตัดโดยตัว curve surface ไอตัว curve ของเรานะครับ มันก็จะโดน brick มันก็จะโดนตัดไปด้วย เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะมาตัดตัว brick อันนี้กันนะครับ ก็ตัว curve ที่จะมาตัดนะครับ เป็นตัว slope curve เนี่ยแหละครับ ก็จะ copy มานะครับนี้ไปนี้ไปอยู่ตรงนี้ครับเอาเออแล้วก็ผมจะ offset นะครับ เพื่อสร้างเป็น surface ขึ้นมาตัดนะครับ offset curve นะครับ offset curve อ่าไปที่ curve utility เอ่อ offset curve ตรงนี้นะครับ curve ที่จะ offset ก็เป็นตัว surface curve แล้วก็ เอ้ย slope curve นะครับ แล้วก็ offset ไปหนึ่งเอาเป็นสามเลยแล้วกันนะครับ ให้มันใหญ่นิดนึง เนื่องจากมัน offset เข้ามาข้างในอันเดียวนะครับ ผมจะต้อง offset มันออกไปข้างนอกด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเรียก negative ออกมานะครับ เพื่อให้มัน offset ไปอีกทางหนึ่งตรงนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วนะครับ แล้วก็ผมจะจิ้มนี้เข้าไปก่อน แล้วก็จะจิ้มตัวบวกเข้าไปนะครับ โดยกดชิปค้างไว้นะครับ เพื่อให้มันเกิดลูกศรสีเขียวและเครื่องหมายบวก แล้วเราสามารถจิ้มยัดเข้าไปได้เพิ่มอีกอันหนึ่งอ่าเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้ก็จะเป็น curve สองอันนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามันมีเป็น data data structure สองอันนะครับ ผมจะ flatten มันนะครับ เพราะว่าเราจะใช้คำสั่ง loft เพื่อสร้าง surface ออกมา แล้วก็ flatten มันนะครับเราใช้คำสั่ง loft นะครับ ตัวนี้ ได้ surface ละ นี่นะครับคือ surface ที่เราจะมาตัดนะครับ โดยที่ตัดกับตัว brick ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะไปที่วิธีการตัดนะครับ เราจะไปที่ตัว intersect นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวคำสั่งเนี่ยครับใช้คำสั่ง brep split brep เนี่ยแหละครับ ส่วน brep นะครับ คือตัวนี้ ถูกป่ะครับ และ cutter ของเรา ตัวก็คือ loft ตัวนี้ อ่ามันจะนานนิดนึงนะครับ เพราะ object เราค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เลือกเฉพาะตรงที่โดนตัดออกมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยคำนวณนานนิดนึง แต่ว่าก็เราจะไปดูที่ result นะครับ เราจะ simplify มันนิดนึง เราจะดูว่าเนี่ยครับมันเกิด data structure ยังไงนะครับ จะเห็นนะว่าเนี่ยบางอันจะเป็น n เท่ากับสอง บางอันจะเป็น n เท่ากับหนึ่ง เพราะว่าอะไรนะครับ n เท่ากับสอง แปลว่ามันน่าจะโดนตัดนะครับ ส่วน n เท่ากับศูนย์ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรอ่ะถ้าเกิดเป็นอ๋อ n เท่ากับศูนย์ก็เป็น list ที่มันไม่มีตัว brick อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ใน list บาง list ของเราเนี่ยจะไม่มีจำนวน brick อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิด n เท่ากับศูนย์เนี่ยก็แปลว่ามันไม่ได้ตัดถูกอะไรเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะลองเนี่ยครับ เราจะเอา list item ดูนะครับ ว่าเรา list item ได้หรือเปล่านะครับผมจะลอง list item ดูว่าถ้าเกิด list item ถูกเนี่ย เราจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ เมื่อเราลอง list item ดูนะครับ สิ่งที่เราได้ตัวเนี้ยมันสลับอยู่ถูกป่ะครับ มันเลือกเฉพาะตัวข้างบนให้เราหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา reverse เนี่ยมันก็จะเลือกตัวข้างล่างให้เรา แต่เนื่องจากไอตัว brick ตรงนี้ครับ มันอยู่ มันอยู่ไออยู่ตัวเดียวใน list ของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ reverse list ตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่า เราจะได้ตัวเฉพาะข้างล่างที่โดนตัดถูกป่ะครับผมจะ hide ที่เหลือทั้งหมด อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวปิดตรงนี้ครับ แต่เนื่องจากตัว surface ตรงนี้มันไม่เป็น planar surface หรือไม่ไม่เป็น surface แบนๆนะครับ เราจะไม่สามารถใช้คำสั่ง cap ปิดตัว surface ตรงนี้ได้ เราก็เลยต้องเอาตัวตรงนี้ครับ มาตัดกับตัว surface ตรงนี้ ตัว surface ตัวที่เราไปตัดตัวตัวนี้ครับ เพื่อเอาตัวเศษมันมาใช้นะครับ แล้วก็จะไปที่ตัว intersect นะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยครับ web split เหมือนกัน แล้วก็ตัว web นะครับ ตัวจะเป็นตัว loft ตรงนี้แทน แล้วก็ตัว cutter เนี่ยครับ ก็คือตัวนี้แหละ จิ้มเข้าไปนะครับปึ๊บนานนิดนึงเหมือนกัน อ่า เสร็จนะครับ มันก็จะเกิดตัดเนี่ยครับ มันจะเป็น n เท่ากับดูนะครับ n เท่ากับสองแปลว่า มันคือตัว surface เนี่ยครับ อันใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ตัดด้วยอันเล็กถูกป่ะครับ ส่วนถ้าเกิดเท่ากับหนึ่งแปลว่ามันก็ไม่ได้โดนตัดเลยถูกป่ะครับ ส่วนถ้าเกิด n เท่ากับสองแปลว่าจะเป็น surface ตัวไอตัวเนี่ยครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวเล็กๆที่โดนตัดออกมา เพราะฉะนั้นผมจะเอาเฉพาะ n เท่ากับสองออกมาใช้นะครับ เราจะใช้ตัวคำสั่งที่ชื่อว่า t-statistic อีกรอบหนึ่ง ไปที่ set นะครับ แล้วก็ t-statistic แล้วเราจะเอา n เท่ากับสองมาใช้ เพราะฉะนั้น n เท่ากับสองเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเนี่ยครับ ตัว output ที่ชื่อว่า length นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งตัว equal นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเท่ากับสองเราจะเอามาใช้นะครับ จิ้มเข้าไป แล้วก็ call pattern นะครับ ซึ่ง pattern เนี่ยก็เป็น true false ถูกไหมครับ แล้วเรา ที่เราจะเอามา call pattern เนี่ยเป็นชื่อ path นะครับ แล้วพอจิ้มเข้าไปที่ชื่อ path ปุ๊บ แล้วเราจะได้ชื่อ branch ชื่อ path ชื่อ branch นะครับ ของอันที่เนี่ยครับ ของอันที่โดนตัดนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง tree branch ตัวนี้ เพื่อเลือกตรงนี้นะครับ ตัว result ตัวนี้ออกมาใช้ครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากอันนี้มันมีitem อยู่ สอง อันถูกป่ะครับ เป็น surface อันกระจิ๋วกับ surface อันใหญ่ที่โดนตัดอยู่ หน้าตาประมาณยังไงนะครับ หน้าตาก็คือ ประมาณนี้ครับ ก็คืออันแรกก็เป็น surface อันใหญ่ยาวๆนี้ถูกป่ะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น surface อันเล็กๆที่โดนตัดอยู่ อ่า เราจะเลือกเฉพาะ surface อันเล็กๆที่โดนตัด เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง area ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราจะเรียง area นะครับตัวนี้ ก็เราจะใช้คำสั่ง sort list นะครับ ตัวนี้ area จะเป็น key นะครับ ส่วน value a ก็จะเป็นตัวตัว list ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ list item นะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เราตัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะหายที่เหลือทิ้งทั้งหมดเลย อันนี้ด้วยหายทั้งหมด เอาเฉพาะตรงที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็น brick ตัวที่โดนตัดแล้ว เป็นตัวนี้ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะตั้งชื่อว่า ไอตัวนี้เป็น final brick แล้วนะครับ จิ้มเข้าไปอึ๊บให้มันคำนวณอีกรอบหนึ่งครับโอเค ถ้าเกิดเราได้นี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ เข้าไป merge รวมกับตัวเดิมของมันถูกป่ะครับ แล้วเราสามารถจะได้จอยมันได้ ผมขอดู data structure มานิดนึง ตอนนี้เป็นเนี่ยครับ เป็นสาม สามสิบแถว แต่ละแถวเป็นห้าสิบตัวถูกครับ ส่วนนี้เป็นเหมือนกัน ไหมเอ่ย อ่านี้ไม่เหมือนกันนะครับจะลองดูว่ารวมกันยังไงดี ตัว data structure ของตัวไอเนี่ยครับ ตัว final brick ของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นสอง digit อยู่ครับถูกป่ะครับ แต่หลังจากเรา list item แล้วเนี่ยมันมันเป็นสามมิติ เดี๋ยวผมลอง simplify มันก่อน อ่ะ มันเป็นคล้ายๆกันละ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถตัวเนี่ยครับ merge มันเข้าไปได้ เพราะว่าชื่อ path เนี่ยครับ มันจะรวมเข้าด้วยกันครับแปลว่ามันจะหา มันจะรวมเข้าไปตามชื่อ path ของมันเอง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง merge นะครับ แล้วก็จิ้มนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วก็จิ้มอันนี้ออกมา เราใช้คำสั่ง join brep นะครับ แล้วก็ดูว่า data เนี่ยครับ มันไม่ควรจะมี n เท่ากับสองละ brick ทั้งหมดควรจะเป็น brick อันเดียวนะครับ อ่า มี n เท่ากับศูนย์ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันคืออันเดิมที่เราต้อง เสร็จแล้วเราก็สามารถ flatten ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อดูทั้งหมดเนี่ย data ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นตัว close brep หมดเลยไหมนะครับ เราก็มาดู อ่า เป็น close brep หมดเลยนะครับ เอ้ยมีอัน อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถ bake ตรงนี้ได้นะครับ แล้วผมก็กรุ๊ปเพื่อให้มันเลือกเป็นอันเดียวกันหมดได้ อ่า อ่า นะครับ ได้แล้วครับ ตอนที่โดนตัดก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับ CopenHill ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นวิดีโอสุดท้ายของ จี เอช หนึ่ง สาม Surface Definition แล้วเจอกันตัว คลาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ